มาแล้วค่ะ รถเล็กๆนะคะ แนวประหยัดน้ำมันอีโคคาร์เลยนะคะ คือเจ้าคันนี้ค่ะ เจ้าโตโยต้ายาริสนั่นเองนะคะ คันนี้เป็นทรง ห้า ประตูหรือทรงแฮชแบ็กนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ มาแบบสีเทาแบบนี้เลยนะ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กลายแบบนี้เลย กับยางขอบ สิบห้า นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูด้านในคันนี้นะคะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนเลย คันนี้นะคะเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะผ้าตัดด้วยลายสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ เป็นเกียร์ออโต้เนาะพวงมาลัย power นะคะ เลขไมล์อยู่แค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะ คอนโซลเขาก็เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ มาดูกันหน่อย ตะเข็บเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีแบบไม่ใช่รถพลิกคว่ำไม่ใช่รถจมน้ำอะไรมาอย่างแน่นอนนะ เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ข้างหลังอ่ะนี่เลยเป็นทรงห้าประตูนะคะ อย่างที่บอกไปนะก็เปิดขึ้นแบบนี้ ด้านท้ายก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชน ไม่เคยจิ้มกับใครมานะคันนี้นะคะบอกแล้วว่าติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันอีกด้วยเป็นฟิล์มไฮคูนเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะนี่บอกแล้วว่าดูรถกับชมพู่นะคะ ต้องดูให้ครบทุกจุดเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเม็ดองเม็ดนักห้องเครื่องยิ่งต้องให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าชมพู่มั่นใจว่าออกรถกับชมพู่ไปได้รถสวยให้รถคุ้มค่าแน่รถดีว่าดีนะคะอ่ะฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยเห็นไหมคะน็อตเดิมแท้ไม่เคยแงะไม่เคยแงะเลยทุกจุดเลยนะคะ นี่ดูไม่เคยมีรถประวัติพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนมาอย่างแน่นอนนะคะคันนี้บอกว่าได้แบตเตอรี่ฟรีจากร้านสยามชัยคาของเราไปอีกด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจเจ้ายาริสคันนี้นะคะ ราคาอยู่แค่เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวดเลยค่างวดอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ โทรหาชมพู่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ออกรถกับชมพู่ออกได้ทุกจังหวัดนะคะทำเอกสารให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ